การรักษาศีลอุโบสถนี่ พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่ามีอานิสงส์มากมาย เพราะว่า เป็นการ เสียสละ ความยินดีความยินร้าย ความเพลิดเพลิน มัวเมา ในกิเลสกามวัตถุกรรมต่างๆ ก็จึงสามารถรักษาอุโบสถศีลได้ ถ้าจิตใจยังพัวพันอยู่ใน กิเลสดังกล่าวว่ามานั่นน่ะ ก็จะรักษาอุโบสถศีลไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นผู้รักษาอุโบสถศีลนี่ก็ต้องเป็นผู้ที่ มีจิตใจฝักใฝ่ในความสงบ มุ่งหวัง ให้ได้รับความสงบทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจ ได้ความสงบระงับทั้ง